เป็นไงเป็นไงวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ยังไม่เกิดครับ
พลาดเนาะยกไหนยกไหนที่เราไปพลาดยกไหน
สองครับ
โดนอะไรจังหวะนั้น
เป็นหมัดสามหมัดครับ
เออเออเออคือก่อนหน้านั้นก็เราก็ทำถือว่าทำดีมาตลอด พอหลังจากโดนนับตอนนั้น คิดอะไรอยู่
ก็ต้อง
ต้องลุย
บี้ต้องลุยครับ
เอออีกสามยกที่เหลือก็ถือว่าเร่งขึ้นมาได้ดีนะช่วงยกยกสี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออแต่ว่ามันก็ไม่ผ่าน เป็นไงวันนี้เป็นไงบ้าง กี่ไฟต์แล้วเนี่ย
หกไฟครับ
หกไฟต์ติดก่อนหน้านี้เราชนะมากี่ไฟต์
สิบไฟครับ
สิบไฟต์ เสียดายนะ
ใช่
เออมันเป็นกับอะไรดวงมวยนะบทจะแพ้ก็แพ้ บทจะชนะก็ชนะ อ่ะขอโทษใครบ้างน้องชายวันนี้
ก็อยากก็โทรแฟนมวยทั่วประเทศครับก็ยังไม่สามารถแจ้งเกิดได้ครับก็
ครับ เออ
จะสู้ต่อไปครับ
เอาใหม่เนาะ อย่าเพิ่งท้อนะอย่าเพิ่งท้อเอ้ยวันนี้เวทน้ำหนักมันใหญ่ไปไหมร้อยสามเจ็ด
ก็เขาให้ขึ้นเขาให้ขึ้นมาต่อยสามเจ็ดครับ
หรือว่ายังไง เราเราต้องเท่าไหร่อ่ะเวทเก่งเรา
สามสามสี่สามห้าครับ
สามสี่สามห้าได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อ อ่ะเอาใหม่โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ